งานแข่งขันนวัตกรรมนะครับผมแล้วก็ของทางเราเนี่ยก็ได้ทำนำงานนวัตกรรมในเรื่องของ ซี บี ดี สารสกัดเอาไปแข่งขันที่ประเทศเกาหลีจนได้รับรางวัลเหรียญทองมาครับผมครับ แล้วก็มีการประกวดมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นงานนะครับผมถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดทุกประเทศนี่ก็จะไปแข่งขันในงานนี้กันซะส่วนใหญ่แต่สุดท้ายแล้วรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลเหรียญทองก็ตกเป็นของประเทศไทยเราเองนั่นเองครับครับผมครับ
ค่ะขอถามท่านดรนะคะ ผลงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจจากอะไรคะ
ค่ะสำหรับผลงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ คือทางเราอะทางบริษัท King Fountain นะคะอยากช่วยเหลือเกษตรกรรายใหม่คือตั้งแต่ที่ทางรัฐบาลนะคะได้ปลดล็อกพืชเศรษฐกิจใหม่กัญชากัญชงนะคะมีเกษตรกรรายใหม่อะเกิดขึ้นอย่างมากมายแต่ว่าบางเจ้าอะที่ได้รับใบอนุญาตปลูกอย่างถูกต้องแล้วยังไม่มีช่องทางในการจำหน่ายอะค่ะทาง King Fountain อะก็เลยอยากช่วยเป็นเอ่อช่องทางการจำหน่ายที่ให้ราคาที่เหมาะสมแก่เกษตรกร แล้วก็ทาง King Fountain เนี่ยก็อยากจะช่วยส่งเสริมการปลูกให้มีคุณภาพที่มากขึ้น เพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาเป็นวัตถุดิบทางการแพทย์ค่ะ รวมไปถึงส่งเสริมให้ประเทศไทยอะค่ะเป็นฮับในการส่งออกเพื่อเศรษฐกิจใหม่กัญชากัญชงกระจายไปสู่ทั่วโลกค่ะ
ค่ะ อยากจะให้ดรพูดถึงเอ่อตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ เรื่องเอ่อสรรพคุณหรือว่าอ่านำไปใช้งานให้เกิดผล มีมีเคสที่ทำให้เกิดผลแบบ
อ๋อสำหรับครั้งนี้นะคะทาง King Fountain นะคะนำผลิตภัณฑ์อะเอ่อไปประกวดแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่ด้วยกันก็คือทางเอ่อผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะคือ Lily Sunscreen แล้วก็ Lily Anti Acne Gel เดี๋ยวให้ทางทีมงานนะคะช่วยอธิบายสรรพคุณทางด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวกลับมาทาง คิวแคนซึ่งเป็นพระเอกที่ได้เหรียญทองมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ครับสำสำหรับ anti acne นะฮะ anti acne เนี่ยเราจะนำนวัตกรรมของ ซี บี ดี เข้ามาผสานกับนวัตกรรมเก่าที่มีอยู่นะฮะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการเอ่อรักษาสิวและ ลดทอน การบวมแดงบวมช้ำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับผมและส่วนอีกส่วนหนึ่งจะเป็นของกันแดดนะฮะเราก็นำนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาช่วยส่งเสริมในการที่ทำให้ว่าเราเนี่ยสามารถทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดแล้วเกิดการ บวมช้ำบวมแดดน้อยลงแล้วตัวเนี้ยแถมยังมีประสิทธิภาพในการลด ลดตัว wrinkle บนใบหน้าด้วยครับ
ค่ะกลับมาที่ตัวของ คิวแคน นะคะพระเอกของเราซึ่งได้ทั้งเหรียญทองแล้วก็ Special Award ในครั้งนี้ค่ะตัว คิวแคน เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่มีส่วนประกอบของน้ำมันสามตัวด้วยกันก็คือ curcumin oil grapeseed oil แล้วก็สารสกัด ซี บี ดี ที่ได้จาก hemp seed oil ค่ะซึ่งทางเราอะใช้วิธีการสกัดแบบคลื่นเสียงทำให้อนุภาคของน้ำมันนะเล็กลงแล้วก็รวมตัวกันได้ดีขึ้นมีความคงตัวมากขึ้นเมื่อเรารับเอ่อกักเก็บอยู่ในรูปของ softgel ใสค่ะเมื่อเรารับประทานเข้าไปนะคะตัวเจลตัวเนี้ยจะค่อยๆละลายแล้วก็ปลดปล่อยน้ำมันเข้าไปสู่ target organ ของเราได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดทั่วไปค่ะถึงเอ่อถ้าจะให้กล่าวถึงเคสนะคะเออเราได้ค่อนข้างได้รับ feedback ที่ดีมากๆเลยคือผลิตภัณฑ์ คิวแคน เนี่ยสามารถรับประทานได้ทั้งคนที่มีสุขภาพดี ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวและก็ผู้ป่วยเรื้อรังค่ะเอ่อสำหรับผู้คนที่มีสุขภาพดีเนี่ยรับประทานเข้าไปวันละหนึ่งเม็ดนะคะก็ได้ feedback กลับมาว่าสุขภาวะดีขึ้นสำหรับผู้ป่วยที่มีอัตราการเสื่อมถอยของเซลล์ขั้นสุดท้ายอะค่ะก็จะทำให้เขาอะเข้ารับการรักษาตามโปรแกรมของหมอได้อย่างดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์นะคะได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เจ็ดหนึ่งศูนย์สองห้า ซึ่งเป็นมาตรฐานของโรงงานเอ่อห้องปฏิบัติการทางสากลนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์นี้มีความพร้อมที่จะจัดจำหน่ายสู่ทั่วโลกรวมไปถึงเอ่อผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวที่นำไปแข่งในครั้งนี้ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยจากองค์การคณะกรรมการอาหารและยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวชนะคะที่สนับสนุนให้ทางเราอะได้ไปนำเสนอผลงานในครั้งนี้รวมไปถึงรัฐบาลและท่านผู้ใหญ่หลายท่านนะคะที่ปลดล็อกเพื่อเศรษฐกิจใหม่กัญชากัญชงให้ทางเราอะได้นำมาทำวิจัยต่อยอดให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะเอ่อถามถึงดเอ่อคุณวิศรุตนะคะเอ่อมีการขยายตลาดในเอ่อในส่วนของผลิตภัณฑ์อันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมครับในส่วนของการตลาดเบื้องต้นนะครับหลังจากที่เราได้รางวัลเหรียญทองกลับมานะครับผมครับเบื้องต้นภายในเดือนหน้านะครับเราจะมีโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งนะครับผมก็คือนำนำนำตัวสารสกัดหรือตัว คิวแคน นะครับเอาไปมอบให้กับทางผู้ป่วยอยากอย่างตัวอยากอยากยกเคสตัวอย่างนิดนึงครับนะครับผมอันนี้เป็นเคสตัวอย่างจากของผู้ที่อ่าเขาเรียกมาร่วมโครงการใช่ไหมครับผมนะครับอันนี้เป็น stage สี่ขั้นสี่นะครับผมก็คือให้ทาน คิวแคน นะครับเป็นระยะเวลาแต่ละเดือนก็คือถ้าดูเนี่ยอ่าจะมีอาการหายจากแต่ละเดือนแต่ละเดือนตอนนี้คุณลุงท่านนี้ครับคือกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติจาก stage สี่ลดลงเหลือ stage สองโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่สามเดือนอย่างเงี้ยครับผมครับในการตลาดเบื้องต้นถ้าเราทำการแจกจ่ายให้ผู้คนได้ใช้ตามอ่าได้ตามจำนวนแล้วตามที่เราต้องการแล้วนะครับผมครับเราเองเราก็จะเริ่มเฟสในการผลิตมากขึ้นนะครับผมเหมือนที่ทางท่านดรได้แจ้งไว้นะครับผมว่าเราจะต้องช่วยเหลืออ่าเกษตรกรด้วยแล้วก็ต้องทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับนำไปเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นเป็นทางอ่าเป็นทางแพทย์นะครับผมครับคือต้องสกัดเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้คนนะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะอันนี้ก็อยากเอ่ออยากให้ ฝากไปถึงผู้ที่สนใจค่ะสามารถที่จะแบบเอ่อเข้าถึงตัวผลิตภัณฑ์ได้ยังไงคะหรือว่าผู้ป่วยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ตัวผลิตภัณฑ์ได้ยังไงบ้าง
ครับผมครับ ได้ครับผมครับสำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ คิวแคน นะครับผมเบื้องต้นต้องอ่าต้องขอแจ้งนะตรงนี้ก่อนเลยนะครับด้วยตัวสินค้าเองนะตอนนี้เนี่ยจำนวนไม่เพียงพอจริงๆเพราะว่าสารสกัดจากทางที่ท่านดรได้ทำเนี่ยสกัดยากมากในการดึงสารสกัดบางตัวมานะครับผมต้องดัดแปลงอ่าพันธุกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งโมเลกุลแล้วกันผมอาจจะเรียกไม่ค่อยถูกในเรื่องของของวิทยาศาสตร์นะครับผมตอนนี้ถ้าติดต่อให้ติดต่อทางเว็บไซต์นะครับผมเป็น คิวแคนพลัส ดอท คอม เท่านั้นนะครับผมครับ ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ